เต็มจะทำอะไรได้ไว้สัตว์
ปะระดับ ระดับ
กูยังรอดูว่าเต็มทุกคนจะทำอะไรได้
โอ้โห
กั้งสู้ๆลูกกูสู้
อันนี้
ไม่ใช่กั้งนี่หว่าไอ้เหี้ยอีเต่า
อันนี้
มาถึงก็โดนสองคนเลย
เออ
อันนี้
ไม่ได้พี่กบมาลงเหรอทำไมลูกแก้วกูหายหมดเลยเนี่ย
ไม่ใช่หรือเปล่า
คือดี้ปล่อยระยะเวลาไว้นานเกินอ่ะมันเลยดีเลย
นี่ไง
เออ
นี่มึงกลับมาตั้งเป้ากูที่บ้านนี้
แป๊บแป๊บกูเดินสะท้อนในบ้านอยู่เนี่ย
กูคนเดียวไม่ไหวว่ะ
หมัด
เออมาละ
เออ
โอ้โห
หมัดเยอะว่ะ
เนี่ยแล้วกูเอากูโอ้โหไอ้สัตว์ทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีเวลาทำลูกแก้วอ่ะ
มาเร็วมาตีปั้นเร็ว
ไอ้สัตว์ โอ้โหไม่มีคิดเลยว่าในบ้านเราอ่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ้บวก12รัวๆเลยเกลียดบวก12มาก
ต้องปล่อยบ้านว่ะ
ต้องปล่อยปั้นมึงตีปั้นไม่ได้หรอกสัตว์คนเยอะ
กูตีเองกูตีเอง
เออปล่อยไปยากิเข้าไปเรื่อย
มาเกิดบ้านหน่อย
เออ
ๆแป๊บนึงบอก
ปิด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 
ลูกแก้วแป๊บนึง
ปิด สวย เออสัตว์แค่นี้แหละ ไปเออ
ไอ้เหี้ย
เบสไม่ต้องห่วงกูรอแก้ให้มึง
แต่ QLP นี้ตัว
อีลูกแก้วไม่มี
ไหว
แจกชั้นดีจริงๆ
กูเหี้ย
โปรดล็อกชั้นที
เบสแต่กูร อซับ
ล็อกชั้นซี
แดงหมดแล้วนี่แหละบันเทิง
ล็อกชั้นซี
ไอ้เหี้ยตัวห่างขนาดนี้พวกมันยังไม่โถมเลยนะ
เอ้าตายก่อน
เฮ้ยคะแนนเรานำว่ะ
นำแค่ตอนนี้แหละใจเย็น
กูไม่ตีนะอันนี้ ดีหมัดวิ่งเข้ามา
ตี
หมัดมา
มัน
รออยู่
รอกู
เข้าแล้วมันเข้าแล้ว
สวย
เฮีย
เยอะ
ดึงไป
วิ่งหนีเป็นหมาเลยพี่
ไปปะ
ดึงไป
โจ
เยอะไปนะ
ก็มาดิครับ
เออ หมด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 
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ
โอ้โห
หมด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 
เอื้ออีเหี้ย เศร้าไอ้เหี้ย
ไม่มี ไม่มีให้ตีจ้า
รีบเกิดบ้านหน่อย
ผมอยู่บ้าน
คลิปนี้เก็บไว้ให้เอกดูว่าการไปกินเหล้า ทำให้เพื่อนเป็นงี้
เว้นมารอบันไดก็ได้
โอ้ยอยากเกิด
เหี้ย ไล่ skill ไม่เสร็จเลยว่ะข้างนอกอ่ะ
อ๋อมันมาแล้ว
แม่งเอ้ยกูอยากเกิดเลยเฮีย
แล้วโอ้โห
ตายวายวายตาย
มันมาปั้นยา ปั้นใหญ่แล้ว
ไอ้เหี้ยจบมันใหญ่เลยเนี่ย
จบเถอะ
ดูดิว่ามันตีปั้นใหญ่เปล่าถ้ามันตีปั้นใหญ่
แพ้
มาตี
ก็กัน
ตีแล้วเนี่ย
มาเลยไอ้ปอ
ตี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 
มาเล่นบันไดยิงมันเดี๋ยวเปิดพิษให้รัวๆไอ้เบนซ์ไม่ต้องคอมโบแล้วสแปม
นี่มึงตัดพิษหน่อย เออ
skill เลย
ขอตัดพิษให้กูหน่อยพอ
เฮ้ยแต่ถ้าเล่นปั้นใหญ่ได้อยู่นะถ้าเล่นน้องปั้นใหญ่มากันดิ
โอ้โหล็อกกูหาพ่อมึงสองสามตัว
ล็อกกูก็อยู่นี่แหละไม่ได้ไปไหนหรอกเฮีย
5-1 5-1เป็นขั้นต่ำเลยแบบ
โอ้ยนี่มึงช่องมาเร็วกว่านี้นิดนึงนะสัตว์
กูบอกเลยว่า5-1เป็นขั้นต่ำ
เอาไอ้เบนซ์สู้เบนซ์สู้แต่ไปสะท้อนหมัด
ไม่ได้สะท้อน
เออ ไม่ได้สะท้อนหมัดพูดผิดสะท้อนพินโอ้
เนี่ย
อุ้ย
ว้าว
สวย
อ้าวหมัดอ้าวโอ้โหหมัดฆ่าเพื่อนฆ่ามันเต่า
นี่อยู่ไหน มาแล้วมาแล้วเอาเออ
เต่า เต่ามีสี่ขาเออใครว่าตีกูไอ้เหี้ย
มันโอ้
พีทพีทพีทเร็ว สวย
อุ้ยกูเกิดเร็วกูเกิดเร็วไปดิไปดิตรงปั้นอ่ะ
กูไปอยู่กูไปอยู่
สวยอุ้ย ใครมันตีมาวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยข้างหลังกูเต็ม
ปับปับปับ
เหี้ยแหลมไม่ได้ว่ะเราโดนกระทืบรัวๆเลยว่ะ
เกิดบ้านนะเรามีเกิดบ้านก่อน เฮ้ยแต่บ้านเรา ปอแป๊บนึง
อ้าว
ใครโทรหาใครเนี่ย
อ้าวเออ
พิซิโก้ปิดไมค์ด้วยจ้า
มันออกนี่
ถ้ามันจบปั้นไม่ได้มันแพ้
เหรอ
เหรอ
เออ เออ
อุ้ย
อ้าวเบน กูตีอยู่ตั้งนานไม่ท้อนไอเบนนี่มา
นี่อยู่นี่อยู่นี่กูอยู่นี่
อ๋อไปแล้วไปแล้ว
ห่วยเอ้ยสัส
คิมูจิ นี่
มันไม่ล็อกวิวสั้นมันมาล็อกกูไอ้สัสไม่
น่าล็อกอ่ะ
เบนซ์แข็งไว้ พิษ
แจกไปแจกไปเออ
มาตรงปั้นเร็วมาตรงปั้นเร็วมันตีปั้นอยู่
นี่ไปตัดปั้นที
ไอ้เหี้ยตีปั้นทำไมวะโถอะไรวะ ขนาดวันนั้นคนพวกมึงน้อยกูยังไม่ตีปั้นเลย
ตัวอยู่เทพแก้พิษให้แล้ว
เอาตี
แก้พิษแล้วไปใส่ไปเทพ
โอ้โอ้
โอ้
โอ้สวยพอ
ไว้อากิ เออ
เออกูยังอยู่กูไปแล้ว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 อ้าวห่วย
อากิถอยกลับมาไอ้สัตว์ต่อดิ
ฉันอยากแดง
กูเกิดให้ ดีกลับมาช่วยเบนบ้านหน่อย
แบบเหี้ยไม่จะไป
เออเทพมาแล้วเทพมาแล้ว
มันไอ้นี่แล้วนี่
มัน
เออ
ตายไปแล้ว
กำลังมาเก็บบ้านเสร็จแล้ว
อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละปลาแรดเอาอีกตัวเปล่าปลาแรดเอาอีกตัวเปล่า
เทพ เทพ ที่สั่นให้อยู่
หืม หืม
เออ
หืม
ไปกับมา
ไอ้ลูกแก้วไม่พอใช้
โอ้ ของอีกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมาหากูแล้วไอ้สัตว์ทำไงดี
ลูกแก้วไม่พอใช้แบบจัด
เออ ต้องรอนินเกิดเหรอ เบนจะเข้าไปเด้อ
มาแล้วปอมาแล้วมาแล้ว
กูช่วยมึงอยู่กูช่วยมึงอยู่
มาแล้วมาแล้วนี่ออกอ่างมาแล้ว
กูช่วยมึงอยู่
โอ้ยบวก12โอ้โหทวนเช่เกินไปมั้งแต่กูยังไม่ตายไง
โอ้เริ่ม
เยอะไปมั้งเหรอ
เหี้ย
เยอะไปมั้งเหรอเยอะไปมั้งเหรอไปต่อ อือหือ นิดเดียวเอง
โอ้โหไม่ตายโพ
ไปต่อไปต่อ ไปต่อ ไอ้เหี้ยพวกมึงเดือด
อีแม่ต้องเกิดตรง
ไม่ได้วะไม่ได้วะ เออ
ไอ้เหี้ยกู ไม่รู้จะแดนไปหาใครเลยวะกูรู้สึกว่าแบบ
รู้สึกว่ามัน
บ้านเราเยอะมาก
มันตี
พิษแล้ว
ตรงปั้นเนี่ยตรงปั้นเนี่ยตรงปั้นเนี่ย
ปั้นอยู่มันตีปั้นอยู่
เออ
กูไม่แทงแล้วจังหวะเนี้ยกูสแปม skill
ไม่ไหววะต้องไปเอาปั้น เบนไปปั้นเถอะ
สแปมที่รัวๆ
กลัวแพ้แล้วมันก็กลัวแพ้แล้วเนี่ยตีปั้นแล้วเนี่ย อือหือ
อุ้ย <coughs>
ไอ้เหี้ยพอทีนี้แล้วเกินเร็วจังเออนั่นแหละสวย
มันสะท้อน
อุ้ย
ดีอยู่ไหนวะดีเกิดไหนวะบอกด้วย
ตีอยู่เตาเออ
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วในบ้านโอ้โหหมัดสอง
จบดีๆชนะเลยนะเนี่ย
ไม่ชนะหรอกถ้ามันตีปั้นอ่ะเออ
ชนะอะไร ปั้น
อ๋อ
เกิดนอกไม่ได้เลยวะไอ้ยังต้องเกิดไหน
ใส่มันดีๆโอ้โห
ในบ้านเคลียร์มันแล้วเกินหมอได้
อืมนั่นแหละ
เบนเกิดหมอที
เอออย่างนั้นแหละทีละตัว มายืนตรงปั้นเลย
เย้
ดีมึงเล่นตรงไหนบอกกูด้วยนะ
บ้านอยู่บ้าน
เดี๋ยวกูช่วยที่วิลสันก่อน เป็นแม่แล้ว
เย็ดแม่เลย
อ๋อยิงหมัดยิงหมัด
กูตายก่อนกูไม่
เทพดาบ
ไงแซ่
แมวรถก่อนนี่ก่อนแมว เออ
เลือดเหลือได้อยู่
มา พอได้พอได้
ช่วยอยู่เบนช่วยอยู่
เออ
กูดิ เป็นแม่
อุ้ยโผ โอ้โหสามตัวบาทสามตัวบาทคิมูจิ เทพเอารถเกาะเออ เอ้ยอีเมลนี้เท่ๆปะวะไม่ใช่นี่วะดีนี่วะ
ใช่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 
เอาเหรอ
เทพ
เออโคตรเหมือนเรียกี่เมื่อกี้
ดีเต่า
เอาอีกดิเอาอีกดิ ไอ้เหี้ยเริ่มคิมูจิแล้วอะเร็วๆอือหื
ยากิต้องเอากว่านี้หน่อยนะ
เอาต้องคนนี้เหรอไอ้เหี้ยแค่นี้ไม่พออีกเหรอ แค่นี้ยังไม่เอาอยู่
โอ้ยสะท้อน
มีให้กูคนเดียวเนี่ย
อยากขี่กู 76ตัวละ
ไปไป
โอ้โห
6 นาที
มาเร็วยืนมาสาดเร็วยืนมายืนสาดตรงปั้นหน่อย เกิดเร็วกูเกิดเร็วอยู่
โอ้สวยไอ้กี่โอ้โห
ไปอีกโผ
หมดเลยเฮียโคตรสวยอ่ะ
ไปอีกดิดาบดิดาบดิลดเกาะ
เตือนหมอหน่อยเนี่ยปั้นเหลือกี่เปอร์เซ็นต์
30
อ๋อ
ไม่ทันแล้วแหละ กลัวแพ้มันกลัวแพ้ นี่จบนั่นดิ ไม่จบปั้นมึงได้เห็น200แน่ เอื้อ
โอ้โหสาดไปแล้วเทพสาดไปแล้ว
ผิดไม่หยุด
โอ้
ไปต่อไปต่อ แม่ยังได้ยืนเล่นเลย
<coughs>
เหี้ยยิง5-6 รอบแม่งยังยิงไม่โดน
เข้าไม่ได้ดิหมัดล็อก
โอ้โห กำลังสนุกเลย
อืม
<sighs>
โดยเรียกว่าน่าจะพิมพ์มาเต็มอ่ะ